คุณผู้ชมครับนี่คือภาพการซ้อมล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันนี้นี่เองนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศการซ้อมนะค่อนข้างที่จะจริงจังมีคุณภาพมากๆครับเพราะว่าตอนนี้มองซ้ายมองขวาโอ้โหผู้เล่นเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันในทีมจึงมีค่อนข้างสูงแต่ก็เป็นผลดีสำหรับทีมนะครับและสลาวิซ่าโยคาโนวิชเองก็ได้ประโยชน์ในการเลือกดูนักเตะว่าคนไหนจะสามารถพิสูจน์ตัวเองและเข้ามาสู่ผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลหน้าของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะฮะจะเห็นโรแลนด์ลินส์นะฮะศูนย์หน้าตัวใหม่ทีมชาติออสเตรียนะครับลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบจริงๆจังๆใน SCG Stadium เป็นครั้งแรกนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีพักนำโชว์นะฮะเพื่อนสนิทของรีควานชอนเขาว่ากันว่าคนนี้เก่งที่สุดในประเทศเกาหลีเหนือเจ้าตัวก็ซ้อมได้อย่างเนียนกริบเลยแหละครับและทางสตาฟโค้ชก็ประทับใจในเรื่องของสภาพร่างกายและทัศนคติในการเล่นฟุตบอลของปาร์คนำโชมากๆครับและนี่ครับคือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมล่าสุดที่ผมเก็บมาฝากสาวกกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดซึ่งคิดว่าหลายต่อหลายคนตามติดเราอยู่นะฮะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับอ่ะดูกันไปแก้คิดถึงนะจ๊ะ